งอันนี้เนี่ย
น้ำแล้วแต่
เขตท่าอาทิตย์อุทัยนี่เอิ้นว่าท่ากกอกอันนี้ เอิ้นว่าท่ากกอก แต่กี้มันมีเฮือนลุงป้ออยู่นะ
อ้าวเขตดอกไม้
เฮือนลุงป้อนั่นแหละ
เขตนายห้อยผ้าคราม
อันนั้นเอิ้นว่าท่ากกอกอันนั้น
ผ้าครามได้สวย โดยเขต
แต่หันแล้วแต่กี้เฮือกระแซงกับมาลงหัน บอลไปเล่นน้ำกันอยู่ในหันเนี่ยมันมีคอนใหญ่อยู่ในหัน เอาเกิดเห็นสภาพแต่ที่ว่า ไปเล่นน้ำยามกับลงท่านี่มันสิง่าย มันบ่สั้น เหตุที่มันบ่สั้นนี่เพื่อขุดเอาดินได้ดี
ซีเจ
ขุดเอาดินได้ดีนี่
นะ
มาปั้นอิฐ มาปั้นอิฐ มาปั้นเป็นก้อนอิฐแต่แล้วเอามาตากแล้วเอามาเห็ดซีมานี่
เอาแม่เขาจะนั่งนี่
เห็ดซีมานี่ บัดนี้แล้วช่วงหลวงปู่ศรีทัต เพื่อนมาสร้างธาตุวัดศรีพลเมืองนี่ก็ได้มาเอาดินในท่านี่
พระภิกษุสามเณรของวัดทุ่งนะฮะ
มันก็เลยเป็น
มี อย่างนี้นะครับผู้ช่วย
เป็นโศกเป็นห้องนะ
ก็หลวงพ่อแปลก
ผู้เฒ่ารุ่น100 ปีนี่
นี่พ่อวงหลวงพ่อวง
รุ่น 100 ปีนี่ สีได้ปั้นอิฐอยู่ดอก สีได้ปั้นอิฐไปสร้าง
สามเณร ภาคฤดูร้อนเณรเก้าน้อย
ไปเผาอยู่พุ่นแหละวัดศรีพลเมือง
อันนี้เณรอะไรเนาะ
ช่วงนั้นนะหลวงปู่ศรีทัตมาสร้างธาตุ
เณรกิโต้ อันนี้เณร
แต่ว่าสร้างบ่แล้วพิษกันก่อน
ฮะ กาย อันนี้เณรเมฆ
พิษกันก่อนเป็นสังอย่างพิษกันก็เลยถามว่า
อันนี้เณรอะไรเนาะ
พิษกันยอดเปียงพิษกันยอดไม่ออก
เอา เณรอย่างก้อนนี่
กับอย่าคู่ ว่าซั่นเด้
เณรเดียว
ไม่ออกแต่เฮากวนอย่าคู่ว่าซั่นเด้
อันนี้เณรอะไรเนี่ย กีตาร์ก็อยากนอนแล้วเนี่ย อันนี้เณร
เป็นสังจะกวนอย่าคู่สีตัดแล้วบัด แล้วคนมีเสน่ห์ดิ
ไม่เก๊กรออีก
คาถาเราดีดิแล้วเที่ยวบวชเที่ยวชิกหลวงปู่ศรีทัตนะ
สามเณรวัดทุ่งนะครับ อันนี้ม.3แล้วเนี่ย
ก็เลยว่า
อันนี้ก็ม.3เหมือนกัน
สร้างอันนี้นี่
ม .2 ไง
สร้างอันนี้นี่นายห้อยจันสมภู
อันนี้ก็ม .2 นี่ม .3 อะไรอันนี้ก็ม.2 มาเนี่ย
นายห้อยจันสมภูนี่เราเป็นผู้หั่งผู้มีกว่าหมู่
ประมาณนี้
เป็นผู้หั่งผู้มีกว่าหมู่เราจึงเป็นเจ้าภาพใหญ่ นายห้อยจันสมภูนี่ นายห้อยจันสมภูอยู่คุ้มบัดกลางนี่ เราจะเป็นผู้อุปถาก เป็นผู้อุปถากในการสร้างเจดีย์อันนี้ นายห้อยจันสมภูนี่ เป็นผู้ได้พระแก้วมา เป็นผู้ได้พระแก้วมาแต่เมืองบรแมง
พระพรหมหรือว่านี่
เพื่อนเอิ้นว่ากุ๊กกิ๊กได้มาแต่ไส
แปดเสียน
ได้มาแต่กุ๊กกิ๊กบรแมงเพื่อนว่านี้
เก้าไหมเก้าบ่
กุ๊กกิ๊กบรแมงนี่อาตมากับไป นำหาเบิ่งกุ๊กกิ๊กบรแมงมันอยู่ไส อยู่เมืองพม่า กุ๊กกิ๊กบลแมงนี่มันสิบ่ได้อยู่ใกล้กันนักเอิ้นใส่กัน กุ๊กกิ๊กแสนหวีสีโต้บลแมง เอิ้นว่ากุ๊กกิ๊กบลแมง เป็นเมืองบลแมง บ่คำบ่แม่นว่าลีที่อันไปเมืองบลแมงนะ อันนายห้อยจันทร์ชมพู่นี่ไปฆ่า เลยเห็นเล็กน้อยแก่พระลีดอยู่ แต่ก็เลยขอ พาเขาไปหาพ่อหาแม่เขาเลยเอาผ้าจีน่ากับ ขนมแลกเอา
ฮะ เอา
ก็เลยได้มาเอามาไว้เฮือนนายห้อยจันทร์ชมพู่
อยากฉันน้ำอยู่ในห้อแห้งแล้ว
แต่ต่อมานายห้อยจันทร์ชมพู่นี่ ได้รับแต่งตั้ง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พอดีตำแหน่งอัครหาสเมืองอากาศ
อัครหาส
ตำแหน่งอัครหาสเมืองอากาศ
อันนี้ไปเป็นประวัติของพระแก้วนะ
ว่าบ่มี เพิ่นก็เลยตั้ง นายห้อยจันทร์ชมพู่นี่เป็นอัครหาสเมืองอากาศ เราก็เลยต่อมาลูกหลานก็เอาเลยเอานามสกุลเรามาตั้งเป็นนามสกุลอัครจันทร์ ที่มาของอัครหาส ที่มาของอัครจันทร์นะ
หมุนให้หน่อยท่าน มือไม่ว่างหมุนให้หน่อย thank you โอเค
อันนั้นต้นตระกูลของอัครจันทร์ ต้นตระกูลของ พระเลิศแก้วนี่เป็น ต้นตระกูลของหลวงพระนุกูลอันนี้ ลาหบ่ได้ลูกผู้ชาย ได้แต่เป็นลูกแม่ยิง สมัยเฮาย้ายมาใหม่นะบ่มีนามสกุลดิ นามสกุลชายกวดนี่ เป็นนามสกุลของต้นตระกูลของยาคูละคำ ยาคูละคำนี่ซุ้มนามสกุลชายกวดนี่ เอิ้นยาคูละคำว่าตาคู
ช่างภาพเก็บภาพไปเรื่อยๆช่างภาพ
เอิ้นว่าตาคู ลาวสิมีเมดเครื่องคำของคูณ
เก็บให้ได้ทุกคนเลย
เล็กจานด้ามงา มีเมดลาวได้รับสถาปนา แต่งตั้งให้เป็นผาลักคำ ของเมืองอากาศ ยังสงสัยยัง กับเป็นที่ ว่านามสกุลเฮากับมีนามสกุลใหญ่ๆมีตุยไส้แด ตุยไส้นี่มันสงสัยว่าท้าวติ๋วสอยใช่บ่ท่านว่า ท้าวติ๋วสอยก็เป็นขนาดเมือง อันนี้บางกะเฮากะเดาไปดอกอันนี้
ไม้เสียบต้นอยู่โต๊ะเด้อไปเอาเลย
เป็นอันเดียวครูจิ๋ว แล้วละฮอ
คุณจิ๋วแล้วละบ่คุณจิ๋ว เวลาทุ่ม9 นาทีแล้ว
เมื่อนี้เขาป่าปีมาได้บ่เนี่ย เขาป่าปีมา เพราะว่าเป็นช้างอยากให้เรามา เจ้าต้องพาลูกพาหลานมาสนว่า เพราะว่าซุมนี้ สืบเสื้อย่าหลวงอันนี้ ซุมนี้สืบเสื้อย่าหลวง แล้วก็เพื่อนเป็นผู้ ครอบครองเป็นผู้รักษาเง้า เจ้าเมืองเง้าเจ้าเมืองอากาศ เง้าของหลวงพระรานุกูล กับขอสร้าง แต่กี้เพื่อนมีสร้างแต่กี้นั่นย่าหลวงนะ ย่าหลวงเพื่อนมีสร้างเลี้ยงสร้าง สร้างเพื่อนก็เอาไปไว้ ผูกไปไว้น้องตะไคร้ แต่กี้ข้าเจ้ากะแต่เฮากับมีให้มีนาทางนั้นเนาะ เล่ากับเอาไปทางนั้นมันยังไกลคนแด ญาติสร้างมันมาบุมาเพื่อนคนญาติ อันนั้นก็เลยไปเลี้ยงไว้ทุ่ง เอิ้นว่าน้องเลี้ยงสร้าง เอิ้นว่าน้องเลี้ยงสร้างในบ้านน้องตะไคร้นะ เป็นบ่อนเลี้ยงสร้างของญาหลวงเนี่ย ซุมนี้เลย ได้น้องเลี้ยงสร้างนะ สืบบุญสืบบังน้องเลี้ยงสร้าง อันแต่กี้นั่นเนาะ แต่กี้นั่นตลาดเท่านี้
ไหนไม่ออก
ตลาดเท่านี้แต่กี้มันเป็นทุ่ง วัดทุ่งเท่านี้
ได้บง
เป็นวัดที่สามบ่วัดที่สองกับวัดที่สามเด้อถ้าอาตมาวิเคราะห์เบิ่งนี้
ประทายเนาะ
พระอาจารย์ขันธีพร้อมด้วยพระภิกษุสามเณรและญาติโยมทั้งหลาย ได้พากันอพยพข้ามมาตั้งบ้านที่บ้านม่วงหินยาม แล้วและได้สร้างวัดขึ้นวัดหนึ่ง เพื่อนก็เลย เว้าแค่นั้น ต่อมาบ้านเมืองเจริญขึ้นมากข้ามหลวงหลาย จึงได้ย้ายวัดมาตั้งทางวัดอีกทางด้านทิศตะวันออก แล้วให้ชื่อวัดนั้นว่าวัดทักษิมาวาส พอเป็นวัดเดิมและพัทธสีมา
สาธุสาธุ
เพราะว่าตัวนี้ก็เลยสันนิษฐานว่า เป็นวัดที่สองแล้ววัดที่หนึ่งยัง
ตาเลิศน้ำปานะหมดหรือยัง
บอกฟันธง
น้ำปานะ
ว่าเป็นวัดใด
โดยลุงเลอนะบริการน้ำปานะ
แต่ว่า วัด ที่ ว่าเมื่อบ้านเมืองเจริญขึ้นมากข้ามหลวงหลาย
เอา <laughs>
จึงได้ย้ายวัดมาตั้งทางด้านทิศตะวันออก
อันนี้
ให้วัดชื่อว่า วัดทักษิมาวาสเพราะเป็นวัดเดิมและพัทธสีมา
การ
เข้าใจว่าวัดกลางนี่มันคือมีสิมห้างอยู่แล้ว
ตบประทายก่อเจดีย์ทรายเรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้
และได้มาสร้างสิมขึ้นใหม่นะฮะ เอิ้นว่าวัดทักษิมาวาสเป็นวัดที่มีพัทธสีมา ต่อมาบ้านเมืองเจริญขึ้นมากข้ามหลวงหลาย พระอาจารย์พิมพ์ พระอาจารย์พิมพ์พร้อมด้วยพระภิกษุสามเณรทั้งหลาย จึงได้มาตั้งวัดขึ้นอีกวัดหนึ่งทางด้านทิศตะวันออก เอาให้ตั้งให้ชื่อ
อ้าว
ว่าวัดทักษิมาวาส
ไลฟ์สดครับ ท่าน
พอเป็นวัดทัก
ลาบก้อย
พอวัดเป็นวัดที่สองรองลงมาจากพัทธสีมา
ดูบรรยากาศนะครับ
วัดนี้เป็นที่วัดนี้ ตั้งอยู่ใกล้ทุ่งเป็นที่พักพาอาศัยของแขกข้าคนขาย
วันชมเชยนี่ได้ชมเชย อันนี้ก็ชมเชยเหมือนกัน
คนทั้งหลายจึงเอิ้นว่าวัดทุ่งตั้งแต่พุทธเดียวนี้ต่อมา
อันนี้ก็ชมเชย
บ่เอิ้นว่าวัดทัศสีมาวาส มาเอิ้นว่า วัดทุ่งแบบนี้ เอิ้นว่าวัดทุ่ง ก็เลยเอิ้นว่าวัดทุ่งตั้งแต่พุทธเดียวนี้ต่อมา
ชมเชยตัวนี้ก็ชมเชย
เพื่อกับบันทึกไว้สนั่น แต่นั่นกับวัดสร้างต่อไปน้ำหลังดอก ก็สร้างวัดใต้ สร้างวัดใต้ก็ มาสร้างวัดใต้นี่ตะกี้ไม่ได้สร้างอยู่ในวัดใต้อย่างนี้ดิ มาสร้างอยู่ในนี่ก่อนในท่าลงวัด ใน ท่า ท่าเพื่อนลุงพ่อทีละ อันนี้เป็นวัดใต้แต่กี้เอิ้นวัดใต้ ต่อมาเพิ่นก็เลยย้ายไปพุทธเพราะมันอยู่ใกล้กันกับวัดทุ่งพุทธ ก็เลยเป็นวัดใต้เดี๋ยวนี้แหละ วัดใต้นี่แต่ที่ตั้งอยู่นี่แล้วย้ายลงไปพุทธ เอิ้นว่าวัดใต้ ต่อมาก็จะไปสร้างวัด ศรีพลเมืองจะไปสร้าง
ขยับมานี้ก็ได้นี่
วัดอุดมรัตนาราม เป็นลำดับลำดับไปหรอก วัดเหนือนี่เป็นที่สงสัย เมื่อเพิ่นตั้งก่อนให้แน่ใด เพราะว่าตั้งใส่ปากอุปคุตนะเนี่ย อาจจะตั้งก่อนก็ได้เมื่อผู้ลังคนก็ว่าพูด อยู่หัวบ้านนางพูดมันจะดีลังคนก็ดีอาตมาก็เลยบอกว่าเสียนี่อย่ามันแย่งกัน เอาบาดนี้เรียบร้อยของบาดนี้ เอาบนพานั่งเสียบาดนี้
เรียบร้อยครับ
ตอนนี้ครับได้เวลาแล้วเด้อ ผู้อยู่ทางกองซ้ายทางไหนครับ มานั่งข้างหน้าพี่วันนี้ เอาเชิญผู้เฒ่าผู้แก่เด้อเชิญผู้เฒ่าผู้แก่นี่มานั่งข้างหน้า
สาธุสาธุ
ให้ลูกหลานได้ฮดสง ผู้ใดเฒ่าแก่มาพี่ เขาย้ายพี่มาพี่ ย้ายสีประจันมาพี่ ให้ลูกหลานได้ ฮดสงขอพร
เปียกแล้ว บ่ได้ ไม่ลมเนาะหลวงพ่อ ไม่มีลม
ต่อไปก็เป็นการ ประกาศรางวัลเนาะ มอบรางวัล เอาทั้งครูจิ๋วเป็นคนประกาศเด้อ เอาเชิญครับแม่ออกสีเขายายวัน เอา ยังบ่อยากแก่บ่อยากเฒ่า มา เอาเก้าอี้มาน้ำเนี่ยฮะนะ อันพ่อร้องเก้าอี้มาน้ำเนี่ย เอายายสีอาจารย์มานั่งที่ ให้ลูกหลานได้งดได้สงขอพร ใช้ทีมใดเพื่อนว่านักประกวดไอ้นักฟ้อนรำถวาย ย่อยกองเพล
เชิญด้วยค่ะ ทุกทีมด้วยค่ะทุกทีมที่ประกวดเจดีย์ทราย เชิญมาพร้อมกันทางนี้เลยค่ะถ้ารับรางวัลค่ะได้รางวัลกันทุกทีมเลยค่ะ
เอา มาทางหน้านี้มาแจ้งแจ้ง เชิญ